เดี๋ยวกันนี่ มันเราน่าจะต้องอีกสอง ถ้าออกคู่อ่ะ เพราะว่าเรา
มันต้องเป็นทีมใหม่ใช่ปะ
มันต้องเป็นทีมใหม่ทีมหนึ่งแล้วก็
กูอยากเล่นว่ะแต่ว่า
ทีมเราปะวะเราชนะกี่ครั้ง ครั้งเดียวเราก็ออกใช่ปะ เราชนะทีมมันแล้วก็ไปแพ้ทีมไม่ถูกใช่ไหม
เฮ้ยเราเป็นแชมป์รอบหนึ่ง
เอาหรองั้นก็ยังอ่ะ
ยังอีกเหรอ
ยัง มึงดูคนเนี่ย
ไอ้เหี้ยพรุ่งนี้ไม่ได้พรุ่งนี้มีงาน
แล้วไหนมาลืนนี้มาลืนนี้
ยาวแล้วนะอะไรนะ
มาลืนนี้
มาลืนก็มี
ดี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  ยาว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  เอาบาสมานี่ละ อย่าดึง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 
วางเขายิงไม่วางยิงเลย ตอนดูไว้ดูไว้ เล่นเล่น
ใหญ่กว่าใหญ่กว่า ติดเหลืองติดเหลือง ติดเหลืองติดเหลือง เราดูไม่จบหรอก
5 นาทีครับ
เฮ้ยกูจับ เพิ่งเริ่ม2 นาทีครึ่งเอง เอาพี่กดนะ เจอกันมึง
โคตรช้าไอ้เหี้ย โคตรช้า ไปไปไปเอาฟาวเท่าลงเอาอะไร เอาอะไร
เท่อยู่เท่อยู่เท่อยู่
ไปแล้วครับ 4 นาที
พี่ออสถ้าชิดข้ามแล้วทางทำอะไรอะ ทางทำไง ไม่คุยแล้ว <laughs> อย่า
ออกแล้วพวกมึงไม่สวย สวย ไปดีแล้วดีแล้ว
ไม่รู้ผมไม่ดู ผมดูในกล้องอยู่มองไม่เห็นตัวเล็กตัวแค่นี้เอง ตัวแค่นี้เอง
พวกเกษตรจะไม่เล่น ไป ไปดิ
ไล่ผมไหมอ่ะ
ใช่เออใช่
เอาละ
ไปตัดไปครับเออสวยไปแล้วดีแล้วไป ตัดล่าง เล่นดี ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มันก็มี
เดี๋ยวได้หมามาเดี๋ยว
เนี่ยกันสั่นเอาไอโฟนอยู่แล้ว มีก็ผมจะใช้อันนี้ด้วยไง ขี้เกียจถือ อันนี้ก็เมื่อยนะปวดมือเหมือนกัน มันมีอยู่แล้วใช่ปะล่ะแต่นี้มันทำให้มันสั่นไปอีกกันอีกไง
เอาล้าง
พี่ชอบสั่นๆปะล่ะ
เก้าอี้นั่งขาแล้วเดี๋ยวต่อไอ้นี่คอยเข็น
โอลิแฟนเหรอ
คอยเข็น
ไปป้องกัน
กี่ทีพี่เจมส์ ฮะ เอาของผมใช่ไหม
เวลาเท่าไหร่
เหลืออีก1 นาทีครึ่ง เฮ้ย2 นาทีครึ่งเอาของกูนี่เอาของกูกูถืออยู่ กูจับตอนเริ่มเกมจะไม่เท่ากูได้ไงวะ เอาเกมมา7แล้วเหรอเอาเหรอ อ๋อมันเยอะใช่ไหม
ตอนนี้ก็เหลือ1 นาทีครึ่ง
งั้นดูของผมก็ได้นี่1 นาที 10 วิ
ย้อน ครับ
1 นาที 1 นาทีนะ1 นาที
กัดแม่งเลยหมาดำ ไม่เป็นไร ดีเบล
เกเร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  40 วิ
ดีแล้วดีแล้วดีแล้วดีเข้าไปเข้าไปช่วยทีเข้าไปช่วยทีคนช่วยการที
30 วิ
สไลด์ตามสไลด์ตามอย่ามือล้วงสไลด์ตาม
20 วิ20 วิ
เท่าไหร่96อ่ะ
69แล้ว10 วิ10 วิ หมดเวลานะ
ล่างขวา
เฮ้ยมึงฟาวสองได้แต้มมึงนะแพ้แล้วเนี่ย
บล็อกขวานะเบล
เพสุดท้ายปะวะ เพสุดท้ายใช่ไหมเฮ้ยยืนในสนามนะ ก็ถ้าเท่ก็คลิปเท่เลยอะลูกนี้ เพสุดท้ายเพสุดท้าย
สองได้นะเว้ยสองได้นะ
รับหน้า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 เปลี่ยน
<laughs>